แต่ แปลกที่สุด แซนถ่ายรูปตอนกลางคืน แต่วันนั้นน่ะแซนโกหกว่าแซนไม่เคยถ่ายรูปกลางคืน แซนไม่มีตอนที่ผมออกรายการเคลียร์ชัดๆกับแซน โกหกในรายการว่าแซนก็ไม่มีรูป แซนไม่เคยถ่ายแต่ผมก็เอารูปตอนที่ตำรวจเนี่ย ตอนแถลงข่าวเนี่ยตำรวจเอารูปแซนเนี่ย ขึ้นตอนตำรวจแถลงข่าวอยู่ ตอนกลางคืนว่าแซนนั่งตรง บ่อเรืออยู่ แต่แซนบอกว่าแซนก็ไม่เคยถ่ายนะไม่ได้ถ่ายเลย ยังเมื่อวานอ่ะแซนมาคุยนะ ยังเมื่อวานแซนมาคุยในไลฟ์นี้ แล้วผมก็ถามแซน ว่าแซนอ่ะมั่นใจในทนายตัวเองหรือเปล่า เนี่ยเหตุผลที่ผมบอกแล้วว่าไอ้5คนบนเรือเนี่ยพูดไม่จริงและพูดไม่หมด ถามว่าไอ้5คนบนเรือเป็นคนฆาตกรรมไหมเป็นคนฆาตกรไหมไม่ใช่ แต่รู้ทุกอย่างแต่ไม่พูดว่าใครเป็นคนทำมันที่ผมบอกว่าคนที่หาทนายให้ไอ้แซนเนี่ยก็เป็นจรุงโรจน์ผิวไผ่งามหรืออ้วนดาวแปดแฉก ชื่อนามสกุลเขาจรุงโรจน์ผิวไผ่งาม เขาเป็นคนหา ทนายตุ๋ยมาให้แซน มีความสนิทสนมไก่แซนทนายเดชาทนายตุ๋ยเนี่ยไปกินข้าวด้วยกันน่ะ อันนั้นไอ้พวกเนี้ยมีความสนิทสนมกัน มีความสนิทสนมกันน่ะ ทุกคนต้องคิดดูสิ แล้วเมื่อวานที่ตอนน่ะมีหลายคนอยู่ในเนี้ยเขาก็จำได้แหละตอนที่ผมถามแซนว่าแซนมั่นใจในทนายตัวนี้หรือเปล่าแซนบอกว่ามั่นใจชนะแน่ 100% confident มาก แจ็คก็บอกโอเคแซนมั่นใจ แต่แซนรู้หรือเปล่า คดีของคุณ ชัยวัฒน์เนี่ย ของคุณแอมชัยวัฒน์เนี่ย แซนรู้หรือเปล่า ว่าทนายแซนเนี่ยจะไปขอไกล่เกลี่ย กับทนายของคุณชัยวัฒน์ แซนบอกไม่มีนะ ไม่เคยนะ อ้าวแซนก็อยากจะคุยกับคุณหมอแจ็คก็โทรหาคุณหมอให้คุณหมอเข้ามาคุย คุณหมอเข้ามาคุยอันนี้แจ็คสาบานเลยว่าเราไม่ได้เตรียมเราไม่ได้คุยกันด้วยแจ็คก็เลยถามคุณหมอแจ็คไม่ได้ถามคุณหมอด้วยนะในไลฟ์นั้นน่าจะอยู่ใน YouTube กลับไปย้อนกลับไปดูได้เลยคุณหมอก็พูดเองเลยว่า ทนายตุ๋ย จะไปไกล่เกลี่ยกับทนายของคุณ ชัยวัฒน์แอมชัยวัฒน์เรื่องคดี ที่ คุณชัยวัฒน์ ฟ้องแซนไว้ เพราะแซนกล่าวหาเขา แล้วแพ้คดีแล้วเขาก็ฟ้องกลับ แต่เขาไม่ได้ฟ้องกลับเฉยๆนะฟ้องกลับเรื่อง หมิ่นประมาทเบิกความเท็จแจ้งความเท็จ เบิกพยานเท็จ แล้วคนที่ยั่วให้แซนต้องไปแจ้งความคนที่ยั่วให้แซนต้องไปเอาเรื่องของคุณชัยวัฒน์ก็ทนายตุ๋ยนั่นแหละครับแต่ตอนนี้ทนายตุ๋ยก็เอาตัวเองออกจากตรงนี้ให้แซนเป็นคนรับคนเดียว เรื่องนี้แหละที่เราคุยกันเมื่อวานว่าแซนควร เปลี่ยนทนายหาทนายคนอื่นไม่งั้นทนายคนนี้จะทำให้แซนชิบหาย เพราะมันไม่มีประสบการณ์มันมีแต่คำว่า หาแสง ตอนนี้ทนายคนนี้มันก็ได้แสงจากไหนครับตอนนี้ทนายคนนี้ก็ได้แสงจากโหนกระแส เพราะ สุดท้ายก็ได้เป็นพยาน ได้เป็นทนายส่วนตัวของพี่หนุ่มกรรชัย หลังจากนั้นมันก็ไปออกรายการโหนกระแสบ่อยๆก่อนที่คดีแตงโมจะกลับมาอีกรอบนึงและพี่หนุ่มก็เรียกที่จะไม่ พูดถึงเรื่องคดีแตงโมไม่คุยเรื่องคดีแตงโมแต่ เปลี่ยนประเด็นว่าเป็นพยาน ในชั้นศาลอยู่หลังจากนั้นทุกคนก็จับความโกหกของพี่หนุ่มได้ว่าพี่หนุ่มไม่ได้เป็นพยานในชั้นศาลพี่หนุ่มแค่พยานบอกเล่าในชั้นพนักงานสอบสวนที่โรงพัก แค่บอกเล่า แค่บอกเล่า แค่นั้น ไม่ได้เป็นพยานอะไรสำคัญเกี่ยวกับคดีนี้เลย แล้วพี่หนุ่มจะนำเสนออะไรพี่หนุ่มก็ไม่ผิด เพราะ ไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลด้วยเพราะไม่ได้เป็นพยานในชั้นศาลแต่ถ้าจะเป็น <coughs> สมมติไม่ได้เป็นพยานในชั้นศาลเนี่ยจะไปละเมิดอำนาจศาลได้ไงครับผมถามทุกคน ว่าพี่หนุ่มไม่ได้เป็นพยาน ไม่ได้เป็นพยาน ในชั้นศาลจะหาว่าตัวเองจะละเมิดอำนาจศาล จะละเมิดอำนาจศาลได้ไงครับ ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะเป็นพยานบอกเล่าใช้ปากพูดไม่มีเอกสารอะไรมายืนยันหรือไม่มีอะไรที่เป็นพยานแบบพยานประจักษ์หรือพยานที่แบบเห็นเหตุการณ์ไม่ใช่แบบนั้นเป็นพยานบอกเล่าว่ามี ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเข้ามาในรายการตัวเอง แล้วพอพูดแบบนี้แค่นี้ แต่ถ้าจะออกมาตอแหลหรือจะออกมาอ้างว่าตัวเองเป็นพยานในชั้นศาลเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว วันนั้นอ่ะเขานั่งในรายการแล้วเขาพูดแอคหล่อๆนะแอคหล่อๆนะ แอคแบบหล่อๆเลยนะ พอดีว่า ผมลำบากใจนะครับ พอดีว่าเป็นพยาน ในชั้นศาลนะครับ พอดีว่าผมจะพูดไปแล้วผมกลัวนะครับ ว่าผมจะไปละเมิดอำนาจศาลนะครับ เพราะฉะนั้น ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับ ผม พูดไม่ได้นะครับ ผมขอจะหวังว่า เข้าใจนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คดีนี้ เปลี่ยนทิศทาง ผมจะทำแน่ๆ ขอบคุณที่เข้าใจนะครับ ก็กลับไปดูสิเขาแจ๊ะอยู่นั่นแหละ เขาแจ๊ะอยู่นั่นแหละจริงๆ คือ ตอนนั้นอะในใจผมนะ อยากจะโทรหาพี่หนุ่มแล้วก็จะบอก พี่หนุ่มช่วยหยุดตอแหลได้แล้วครับ เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่เขาเอาเอกสารออกมาจากชั้นศาลเนี่ยแล้วเอามาให้ทุกคนรู้นะว่าใครเป็นพยานอยู่ในชั้นศาลอยู่บ้างพี่หนุ่มจะหน้าหงายเลยนะครับ แต่ในที่สุดผมพูดมาแล้วว่าพี่หนุ่มไม่ได้เป็นพยานในชั้นศาลแต่มีคนแย้งมาอยู่นั่นแหละแย้งมาอยู่นั่นแหละมึงไอ้บางมึงไม่รู้เรื่องหรอกพี่หนุ่มเขาเป็นพยานในชั้นศาลเขาก็พูดไม่ได้ แม้แต่ไอ้หัวร้อนเนี่ยกระเทยหัวร้อนเนี่ยหัวล้านอะกระเทยหัวล้านเนี่ย มันก็บอกว่า มึงรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเองพี่หนุ่มที่เขาไม่พูดเนี่ยเพราะเขาเป็นพยานในชั้นศาลเขาไม่อยากจะพูดเขาไม่อยากจะละเมิดไอ้ฮาไอ้โง่ ปอเช่วันนั้น ในไลฟ์สดของ PPTV ปอเช่เปิด พยานคนไหนที่เป็นพยานในชั้นศาลบ้างปอเช่อ่านชื่อทุกคนและเขาบอกว่าไม่มีชื่อพี่หนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอย ไม่มีชื่อ มี แต่เป็นพยาน ในชั้นพนักงานสอบสวนเป็นพยานบอกเล่า ไม่ใช่เป็นพยานสำคัญเป็นพยานอยู่ในชั้นศาล แล้วไม่ได้เป็นพยานในชั้นศาลจะละเมิดอำนาจศาลได้ไงครับ ตอนนี้ผมก็จะบอกเลยว่าเหตุผลที่พี่หนุ่ม ไม่ทำรายการ ของแตงโม ปาก ไม่ตรงกับใจปากพูดว่ารักแตงโม มันน้องสาวแต่ใจกูไม่รักแตงโม กูรักทนายตัวเองกูรักแซนกูรักกติกกูรักเพื่อนฝูงตัวเองแค่นี้แหละครับ ก็คือเขาไม่อยากจะเอาทนายตัวเองมานั่งกลางรายการและมาด่าทนายตัวเองให้ทนายตัวเองต้องโดนด่า แต่สิ่งที่เขาใช้เนี่ย ที่เหตุผลที่ผมหาข้อมูลมาว่า ใครเป็นเจ้าของเพจ อีโซขยี้ข่าวและใครเป็นเจ้าของเพจอีเจี๊ยบเลียบด่วนและในที่สุดผมก็ได้หลักฐานข้อมูลมาครบทุกอย่าง แล้วผมตั้งใจที่จะเปิดข้อมูลเกี่ยวกับรถโพช มินิคูเปอร์ตำนานมินิคูเปอร์อ่ะ ก็เรื่องรถโพชกับไอ้เรื่องเพจไอ้สองเพจดังๆนี้ผมเลือกที่จะเปิดข้อมูลนี้แต่ พี่อัจฉริยะบอกอย่าเพิ่ง สิ่งที่เขาต้องการเขาต้องการกลบข่าวแตงโมแต่เราไม่จำเป็นต้องเปิดตอนนี้อย่าเพิ่งเปิด รอแป๊บ รอแป๊บ แต่มีคนบอกมาแล้วว่า ไปขอพี่อะว่าขอบังแจ็คหน่อยว่าอย่าเพิ่งเปิด ขอบังแจ็คหน่อยว่าอย่าเปิดเรื่องผม อย่าเปิดเรื่องผม เข้าใจยัง ก็เหตุผลนั่นแหละที่อยากจะรู้ว่าแตงโมรู้หรือเปล่า ว่า ถูกพาไปเนี่ย รู้หรือเปล่าว่า พาไปจะไปทำอะไร แล้วผมมั่นใจ 110% นะไม่ใช่แค่ 100% นะ 110% ผมมั่นใจเลยว่าไอ้หน้าตัวเมียไอ้เบิร์ดมันรู้ทุกอย่าง มันรู้ทุกอย่าง แล้วสิ่งหนึ่งที่ ตัวผมเนี่ยต้องการรู้